สวัสดีนะคะพี่น้อง Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ มื้อนี้พาลูกชายมาสวนพี่น้อง ฝึกตอนภาคปฏิบัติ หลังจากเรียนทฤษฎีมาโดนแล้วเนาะ ช่วงเขาเรียนนะเดี๋ยวสิลืมพี่น้อง มาฝึกตอนซ้อยกัน เด็กน้อยเนาะ เขายังบ่เคยมีประสบการณ์อย่างกับมาฝึก จังได้เป็นพี่น้อง ในสวนโคกมืดนี่แหละค่ะ
คือบ่
ยังบ่เซียน
บ่ได้
เอาครีมหนีบเอาพี่น้อง หนีบออกบ่ได้ก็มีดขูดคือเก้า
ยังบ่ได้
ยังบ่มี กรรไกรตอนพี่น้อง ก็เอามีดนี่แหละ กั้นใต้กั้นเทิงเนาะ กั้น เปลือก ครีมหนีบบ่ออกก็เอามีดขูด ชวนลูกชายมาฝึกตอน หัดตอน หลังจากภาคปฏิบัติ ภาคทฤษฎีนานแล้วเนาะ อันนี้ก็มาภาคปฏิบัติ เป็นบ่เป็นกะ รอลุ้น ผลที่สิตามมา หาบ่ฝึกก็บ่เป็นจักเทื่อเนาะพี่น้อง ฝึกไป อุ้ยมะพร้าว บ่ได้ใส่ลายปานใดพี่น้อง รุ่นนึง Yaisom กรีดแบบนี้นะ ด้านขวางเนาะ อันนี้ บ่ได้ยัดขุยมะพร้าวหลายก็เลยอยาก พลาสติกนี่บ่อยากถึงกันพี่น้อง นี่ Yaisom ก็เลยเปลี่ยนนี่เอามาด้านนี้เลยนี่ กรีดตรงเลยนี่กรีดมาแบบนี้ อันนี้ก็บ่มีหนังยางกะ เฮาก็บิดเนาะ บิดถุงแล้วก็ คอดไว้พี่น้อง คอดปมไว้ โอ้ยมือเดียว ปึ๊บนี่ กรีดลงมาเลย จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ Yaisom ก็สิไปหุ้ม ตรงที่ลูกชายขูดไว้ให้ล่ะ ไผ่ตาดีก็ขูดเปลือก เตรียมตอนนี่แหละพี่น้อง ขูด Yaisom ก็เป็นคนหุ้มขุยมะพร้าวเนาะ ขุยมะพร้าวนี่แหละ ก็หุ้มใส่เลยง่ายๆนี่ ถุงเนาะ ผ่าครึ่ง ตรงใดบ่ถึงเฮาก็ตามขวางตามตรงนี้หั่นแหละ พลิกแพลงเอา ถุงน้อยพี่น้อง ด้านล่างนี่มัดให้แน่นเลยนะ สุดแน่นอยู่นะนี่นะ Yaisom มัดนะ <laughs> ด้านบนนี่ก็ปกติธรรมดาพี่น้อง อยากสั้นอยู่ ประหยัดขุยมะพร้าวบ่ น้ำก็มัดพี่น้อง 20 วัน 1 เดือน แต่อันนี้บ่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากอะไรเลยนะคะ เนี่ย รอลุ้น กิ่งลิ้นจี่ นพ.1 ตอนไว้พี่น้อง กะตอนหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้อง วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ รอเบิ่งผลงานก่อนพี่น้อง ว่าจะได้ผลแค่ไหน มารอลุ้นนำกันเด้อค่ะ